สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูผึ้งนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรกันนะคะเด็กๆ ก่อนอื่นให้เด็กๆเตรียมหนังสือวิชาคณิตศาสตร์เล่มที่2นะคะขึ้นมาแล้วเปิดหนังสือไปที่หน้า 129 นะคะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ตัวอย่างเครื่องมือที่เราใช้วัดความยาวที่มีหน่วยเป็นมาตรฐานนะคะ ก็อย่างเช่น ไม้บรรทัดนะคะเด็กๆ 2 ไม้เมตรนะคะ 3 สายวัดตัว 4 สายวัดชนิดตลับนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ การวัดความยาวเป็นเซนติเมตรกันนะคะเด็กๆ การวัดความยาวเป็นเซนติเมตรนะคะ เซนติเมตรก็คือเป็นหน่วยมาตรฐานที่ใช้บอกความยาวนะคะ เซนติเมตรใช้อักษรย่อว่าซมจุดนะคะ เด็กๆลองมองไปที่ไม้บรรทัดสีเหลืองของครูผึ้งนะคะ แล้วก็ตรงขีดสีแดงๆด้านบนนะคะ จากเลข 0 ถึงเลข 1 ก็คือ 1 ช่องใหญ่นะคะ เราเรียกว่า 1 เซนติเมตรนะคะ ถ้าสีแดงๆของครูผึ้งไปจนถึงเลข 2 ก็จะเป็น 2 ช่องใหญ่หรือ 2 เซนติเมตรนะคะ หรือไปถึงเลข 3 ก็เป็น 3 เซนติเมตร 4 เซนติเมตร 5 เซนติเมตร 6 เซนติเมตร ไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆ โดยปกติแล้วไม้บรรทัดนะคะ 1 ไม้บรรทัดที่พบเห็นกันทั่วไปนะคะ ก็จะมีไม้บรรทัดที่มีขนาดความยาว 15 เซนติเมตร หรือไม้บรรทัดที่มีขนาดความยาว 30 เซนติเมตรนะคะ ที่เราใช้กันโดยทั่วไปนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆตัวอย่างนะคะ การวัดความยาวเป็นเซนติเมตร อย่างเช่นดินสอแท่งนี้นะคะ ความยาวของดินสอแท่งนี้นะคะ ยาวเท่ากับ 6 ช่องก็คือตั้งแต่ 0 จนถึง 6 นะคะ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 นะคะ ความยาวของดินสอเท่ากับ 6 ช่องหรือ 6 เซนติเมตรนะคะ ดังนั้นดินสอนะคะก็จะยาว 6 เซนติเมตรหรือ 6 ซมจุดนั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะ พู่กันนะคะ ความยาวของพู่กันเท่ากับ 12 ช่องหรือ 12 เซนติเมตร ดังนั้นพู่กันก็ยาว 12 เซนติเมตรหรือ 12 ซมนั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะเป็นการวัดความสูงเป็นเซนติเมตรนะคะ การวัดความสูงเป็นเซนติเมตรก็เหมือนกันเลยค่ะกับการวัดความยาวนะคะ อย่างเช่นขวดพริกไทยขวดนี้นะคะ ขนาดของขวดพริกไทยนะคะ สูงอยู่ที่7เซนติเมตรหรือ7 ซม.นั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะ แก้วน้ำนะคะ ขอโทษค่ะ ขวดแก้วนะคะ เด็กๆ ขวดแก้วหรือแก้วน้ำอันนี้นะคะ ก็สูง9เซนติเมตรหรือ9 ซม.นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆแบบฝึกหัดอยู่ที่หน้า132นะคะเด็กๆ แบบฝึกหัดนะคะอยู่ที่หน้า132นะคะ จงเติมคำตอบนะคะเด็กๆเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ มีรูปมาให้นะคะเด็กๆมีดินสอมีช้อนมียางลบมีกรรไกรนะคะมาดูตรงคำถามข้อแรกนะคะดินสอนะคะเขาถามว่าดินสอยาวกี่เซนติเมตรนะคะเด็กๆก็ไปดูรูปดินสอค่ะ ดินสอนะคะยาว6ช่องเพราะฉะนั้นดินสอก็ต้องยาว6เซนติเมตรนะคะเด็กๆต่อมานะคะยางลบ ยาวนะคะ3ช่องก็เท่ากับ ยางลบยาว3เซนติเมตรนะคะ ต่อมานะคะกรรไกรนะคะกรรไกรยาว12ช่องก็ต้องเป็น12เซนติเมตรนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆสุดท้ายนะคะช้อนชา ช้อนชายาว8ช่องก็ต้องเป็น8เซนติเมตรนะคะเด็กๆเด็กๆทำพร้อมกับคุณครูผึ้งได้เลยนะคะเมื่อเสร็จแล้วนะคะเด็กๆวันนี้เรามีแบบฝึกหัดหน้าเดียวก็คือหน้า132ส่งงานใต้โน้ตเหมือนเดิมนะคะถ่ายรูปแล้วก็ส่งงานใต้โน้ต เหมือนเดิมนะคะเด็กๆสำหรับครูผึ้งก็มีเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ